สวัสดีครับพวกนี้แหละครับช่องเกษตรอีสานพื้นบ้านครับ มื้อนี้พิเศษแน่จักหน่อยครับมื้อนี้ขึ้นมาให้กะ มาเลาะเก็บอีหลอกครับไปเก็บเห็ดแหละครับก็ได้เห็ดมาน้อยนึงเลยขากลับมาเลยจะเก็บอีหลอกไปแกงครับตัวนี้ก็เป็นปลา ธรรมชาตินะครับปลาอีหลีอีหลอนะครับแถวนี้เป็นภูเขานะครับอาจจะเป็นตีนภูเขาครับตัวนี้ครับลงมาแล้วครับไก่ถึงหอดไห้นะครับเดี๋ยวผมก็จะรอเก็บผักอีหลอกไปเลยครับ ได้ไปเบิ่งสวนอีหลอกครับ เก็บผักอีหลอกครับอีหลอกก็แกงได้ ต้นมันก็เก็บได้ครับนะครับ จะเป็นต้นผักอีหลอกครับตัวนี้ จะเป็นต้นลกเอาสิครับ นี่ครับต้นอีหลอกครับ เลาะเก็บไปเรื่อยๆครับแถวจ่ายนี่มีครับ ตัวนี้ดอกกำลังงามนะครับนี่ต้นอีหลอกครับนี่ ปึ๊บดอกอีหลอก ครับตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็มีอยู่ครับแต่จะมีห่างๆครับตัวนี้ บ่ค่อยหลายตัวไหน นี่จะเป็นต้นเพิ่นครับตัวนี้ ต้นก็ใส่ได้ครับต้นก็ใส่ได้ บ่ว่าแต่ดอกครับต้นก็ใส่ได้คือกัน ตัวนี้เป็นป่าธรรมชาติแบบงามนะครับตัวนี้ เป็นตีนภูเขาครับแถวนี้ จะเป็นป่าธรรมชาติ บรรยากาศดีครับมื้อนี้แดดบ่ค่อยมีครับมื้อนี้ แดดบ่ค่อยมี ป่าธรรมชาติแบบงามเลยครับสวยดีครับ ต้นไม้ใหญ่ ป่าทึบ เดี๋ยวหาผักอีหลอกครับ นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวนี้ดอกตัวนี้ ดอกอีหลอก มีแต่ห่างครับ มีแต่ห่างๆ ครับตัวหนึ่ง โอ้ของใหม่ นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวนี้ลอก ตัวนี้ลอกครับ กกไล่ๆอยู่ครับกกอีลอก ตอนนี้ก็มานำกันหลายคนอยู่ครับย่างไปก่อนก็มีครับผมอยู่ป่าผมเพิ่นย่างออกก่อนครับ ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ก็มากับหลานนี่หลานหน่อยครับเป็นคนถือให้ มานำกันหลายคนอยู่ดอกครับ <laughs> ชมป่า สวยๆ บรรยากาศดีๆครับมันนี้บรรยากาศดีแห้งมันนี้บ่มีแดดเลย เก็บไปเรื่อยๆครับ ผุนอยู่ข้างบนก็มีครับผุนทั้งเทิงครับยางอยู่ข้างบนพักเทิงครับ อยู่ข้างบนก็มี มานำกันสี่หาคนนะครับมันนี้
วันนี้มา6 คน
นี้มาหกคน เก็บเห็ดก็ได้อยู่แกงหนึง บ่ค่อยหูปลาหรือบ่กล้าเข้าไปไกลปานใดครับย่านหลง ทางครับ ย่านหลงทางเลยไปหาได้น้อยหนึงก็พากันกลับครับ เพราะว่าบ่ชำนาญป่าคือเขาเจ้าปานใด ลูกหลานอยากไปชมป่าชมเขาเลยพาไปเก็บเห็ด ไปขากลับเลยพากันเก็บผักอีหลอกครับ ที่เป็นเก็บก่อนก็มีครับทั้งคุณ เป็นยางเก็บไปก่อนครับ
คุณป้า ค่ะ
นี่กกหนึงครับย่างกายย่างกาย อีกต้นหนึ่ง <laughs> ย่างกายครับย่างกาย
ค่ะแต่ถือ
ช่วงนี้มีแต่ห่างๆ ตัวนี้ต้นไม้ใหญ่ใหญ่มากเลย ต้นเปื่อยใหญ่ครับกก ตัวนี้ก็จะเป็นหวายปลาครับนี่แต่กกบ่ทันใหญ่ครับ ตัวนี้จะเป็นหวายปลา ต้นหวายเขากินยอดแล้วครับแต่เพิ่นยังกกบ่ทันใหญ่นะครับตัวนี้ ยังเป็นต้นน้อยๆอยู่ ต้นไม้ใหญ่ ใหญ่ครับกกนี่ ต้นเปื่อยครับ ต้นเปื่อย บ่แน่เด้ครับข้างในอาจจะมีแล่นอยู่ก็ได้เด้ครับ อาจจะมีแล่นอยู่ก็ได้ เบิ่งไปเรื่อยๆครับชมป่าไปเรื่อยๆ เบิ่งธรรมชาติครับธรรมชาติแท้ๆเลย 100%
ขึ้นภูงอนี้จะตายก่อน ใช่ใช่ไม่ใช่
บ่ค่อยมีครับแถวนี้ เริ่มจะเบิดแล้วมั้งนี่ มันมีเป็นบางหมองครับอีหลอกก็ได้มีเป็นบางหมอง หรือกลุ่มข้างหน้าเพิ่นเก็บไปก่อนบางจ้าครับพุ่น เหี่ยวเป็นพวงไปพุ่น พอมานำกลนเพิ่นผมเลยบ่ได้จอย ตอนนี้ก็ได้อีหลอกมากำหนึงครับเพราะว่าเก็บกันหลายคนเนาะครับ ผมก็ได้ซ้ำนี่แล้วครับนี่ ได้ซ้ำนี่ก็ไป เอาไปสมทบของเพิ่นนำครับเพิ่นก็ได้หลายเติบแล้วครับเพิ่นหลายคนเก็บเนาะครับ ผมเก็บผู้เดียวครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้มาชมป่าธรรมชาติ แบบสวยงามเลยครับไปเก็บเห็ดก็ได้อยู่แกงหนึงเพราะว่าบ่ชำนาญป่าคือเพิ่นเนาะครับเนาะคันที่เขาไปเลิกไปไกลกว่านั้นก็อย่าลงทางครับ เพราะว่าลูกเพิ่นอยากมาเบิ่ง ป่าธรรมชาติอยากมาขึ้นภูเพิ่นบ่เคยเห็นภูเนาะครับเพิ่นอยู่แต่นำบ้าน อีหลอกนี่ก็เป็นอาหารสัญญอดครับเป็นอาหารสัญญอดส่วนมากคนก็จะฮู้จักดีเนาะครับเนาะอีหลอกบางเทื่อก็จะเป็นดอกนี่ครับ เป็นดอก นี่ดอกเนี่ยนี่ครับ ดอกก็ใส่ล่ำเพิ่นครับบ่ได้ใส่ดอกดอกครับแต่เป็นส่วนมากจะใส่ล่ำ กกก็ใส่ได้ครับนี่ตรงที่เขาก็ไปตัดใบออกนะครับเนาะเอาล่ำต้นเพิ่นไปหั่นๆแล้วก็แกงใส่แมงจีนูนครับโอ้ยสุดยอดครับแซ่บผู้เฒ่าฮู้จักดีครับ สุดท้ายนี้ก็ยังได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ